ลัคนาราศีสิงห์มาเช็คดวงสุขภาพกันนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยพื้นชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับดาวอาทิตย์เนี่ย ในเดือนนี้ก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังครองมาตรฐานที่ดีปกตินะครับ เพียงแต่ดาวเสาร์เนี่ยยังมามาอยู่กับลัคนาครับอยู่กับตัวดาววาสนาเนี่ยยังรบกวนกันนิดนึงนะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นธาตุไฟมาเจอกันเองนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะรู้สึกว่าอารมณ์ร้อนใจใหญ่หรือว่าด้วยความที่การงานดีแล้วก็การเงินเด่นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ พร้อมเอพร้อมเปย์พร้อมจ่ายครับยังไงก็เลือกดูคนหน่อยนะครับบางทีก็หวังผลประโยชน์จากคุณนะช่วงนี้เรื่องของสุขภาพถือว่าไม่ได้มีปัญหานะเพียงแต่เรื่องของอารมณ์นะระวังนิดหนึ่งครับทั้งนี้เรียกว่าคู่อาทิตย์เสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของไฟหรือว่า เรื่องของโรคผิวหนังหรือว่าภูมิแพ้ก็ได้ช่วงนี้พยายามดูแลตัวเองนิดนึงนะครับใส่ใจเรื่องนี้พยายามเอาตัวเองเข้าหาที่เย็นไว้นะเข้าหาแหล่งน้ำที่มีแอ่งน้ำหรือว่าน้ำไหลเวียนขับธาตุร้อนออกไปนะดื่มน้ำเยอะๆครับรักษาสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนแรกครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าอาทิตย์ย้ายแล้วเป็นตำแหน่งที่ว่าอุจจาวิราชดาววาสนาดีเด่นครับสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ ที่จะดีขึ้นฟื้นขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครึ่งเดือนหลังถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีวาสนาไปอยู่กับเรื่องของการงานเด่นมากๆแล้วก็มีโอกาส เรียกว่ามีดาวพระศุกร์มาช่วยนะครับเรื่องของอารมณ์ที่ดีขึ้นนะสุขภาพดีก็นำพาซึ่งโชคลาภเข้ามาหานะครับถือว่าดวงสุขภาพดีรอรับทรัพย์รับโชคด้วยนะครับดวงชะตาเด่นเรื่องของโชคลาภครับ สุดท้ายนี้ขอท่านมีดวงชะตาที่ดีมีสุขภาพที่ดีตลอดไปครับ ลัคนาราศีสิงห์ดวงความรักในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์โดยชะตาแล้วเนี่ยความรักโดยรวมในเดือนนี้นะครับดาวช่วยเหลือคู่ครองครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนคนรักอยู่แล้วเดือนนี้ดาวราหูยังตำแหน่งเดิมนะครับ ถือว่าความรักยังคงทรงตัวยังไปได้นะเพียงแต่ในในช่วงครึ่งเดือนแรกมีดาวพระพุธมาเบียดบังกันอยู่นะมาลดทอนกำลัง พระพุธอ่อนกำลังเป็นเรื่องของการเงินนะครับฉะนั้นก็มีเกณฑ์ในครึ่งเดือนแรกวันที่หนึ่งถึงสิบหกนะพูดคุยกันให้ดีมีเกณฑ์ที่จะไม่เข้าใจมีเกณฑ์ที่จะ เห็นผิดต่างกันได้นะเรื่องของการเงินหรือว่าการหารายได้หรือว่าเรื่องของรายจ่ายต้องใจเย็นนิดนึงครับเรียกว่าเป็นคู่ที่ไม่ค่อยจะถูกกันเรื่องนี้นะท่านไหนที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วเนี่ย พูดกันให้น้อยหรือว่าคิดให้ดีก่อนพูดพิจารณาความถูกต้องด้วยนะครับก็จะประคับประคองผ่านไปได้ครึ่งเดือนหลังพระพุธโยกหนีมาแล้วนะครับความรักก็กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ยังโสดนะครับท่านที่ยังโสดต้องมองว่าใน ช่วงเวลานี้เนี่ย พระฤหัสบดียังเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะครับตำแหน่งที่ดีด้วยมีโอกาสเปิดหัวใจนะมีการพบรักจากการทำงานพบรักจากการ ติดต่อทางการทำงานหรือว่าเจอคนในที่ทำงานนั่นนะครับยังมองคุณอยู่เนี่ยเปิดใจคุยกันได้นะครับเพราะว่าดาว พฤหัสบดีฟื้นแล้วก็คุณมีเสน่ห์แล้วก็มหาเสน่ห์ด้วยนะครับ ดูใจพิสูจน์อีกครั้งนะครับเพราะว่าคุณต้องคิดอย่างนี้คุณไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะคุณคนที่หล่อเลือกได้สวยเลือกได้แล้วนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีความรักและคนรักที่ดีตลอดไปครับ ลัคนาราศีสิงห์เรื่องเฮงพิเศษในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ถือว่ามีเรื่องดีๆสองเรื่องเลยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ฟังข่าวดีดาวพระศุกร์ครับ เจ้าเรือนการงานนะครับครองมหาอุดงานดีงานเด่นที่สุดในรอบปีนะครับในรอบ สิบสอง ราศีด้วยงานเด่นมากๆครับมาอยู่ที่เรือนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชคเป็นเงินก้อนนะครับรายได้ผลตอบแทนจากการทำงานที่ไม่ได้คาดฝันก็มีนะหรือว่าใครช่วงนี้ใครทำงานเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หยิบจับทำอะไรเรียกว่าขายได้เป็นนักขายมือทองครับปิดการขายได้นะได้ยอดเงินที่คุ้มค่ามากๆนะครับพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะด้วยช่วงนี้ถือว่าจะ เจรจาค้าคล่องนะมีเครือข่าย connection ที่ดีครับทำอะไรก็สำเร็จหมดครับเรื่องของงานการค้าขายเช่นเดียวกันนะครับลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับเจรจาค้าขาย ได้ยอดขายที่ดียิ้มได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยในครึ่งเดือนหลังก็ย้ายมากระตุ้นทรัพย์ครับเจ้าเรือนการเงินโดยตรงเนี่ยก็จะมีโชคลาภนะครับจากการลงทุนทำมาหาเงินสายลงทุนค้าขายถือว่าทำได้ดีสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่าดวงชะตาเปิดอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของโชคลาภลาภลอยในครึ่งเดือนหลังเลขมงคลเสริมดวงเสริมชะตาเรื่องของโชคลาภก็ถือว่ามีเด่นนะครับ ท้ายนี้ครับขอให้คุณมีดวงชะตาที่ดีมีดวงดีดวงเฮงตลอดปีครับ